สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณก็อยู่กันกับรายการ Spear Studio นะผม โอเคครับ ก็มาต่อนะครับสำหรับ Minecraft วันพีชนะผมอ่า นะครับ part นี้ครับผมก็จะไปทำการหาอาหารมานะครับผมโอเคครับซึ่งรู้สึกว่า อาหารของเรานะครับ นี่ก็มีอยู่นะครับ แต่มันมันไม่เพียงพอนะสำหรับการ การอะไรอะ มันยังไม่เพียงพอสำหรับการออกเรือของเรานะครับผมโอเคครับเพราะว่า รู้สึกว่าเอ้ยก็มีเยอะอยู่นี่หว่าโอเคครับผมแต่ว่าผมอยากได้เนื้อวัวมาเยอะนะ โอเคเดี๋ยว part นี้ผมจะไปทำการหาอาหารนะผมผมก็จะมาทำการตัดไม้ด้วยนะครับโอเคนะเราไปไปไปหาอาหารดีกว่าครับผม อ่าฮะซึ่งรู้สึกว่าวัว วัวนี่มันจะมีอยู่แถวแถวไหนนะเออมีอยู่เยอะอยู่ใช่ไหมเท่าที่เห็นนะครับโอเคครับผมผมไปหาอาหารดีกว่าครับผมฮ่าฮ่าฮ่าเจอแต่ม้าไม่ใช่วัวเออดีดีดี ทำไมต้นไม้ต้นนี้มันมันมันแหว่งแหว่งเนี่ยโอเคเอากระตุกเอาขวานมาเย่ตัดไม้ไปโอเคครับ ปล่อยไปครับเราไม่ต้องเราเอ่อช่างครับโอเคครับ เฮ้ยวันนี้ของทักษะไม่เจอกันนานนะเนี่ยอ่ากระตุก นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวผมไปหาวัวก่อนนะครับ ซึ่งวัวนี่ผมว่ามันน่าจะมีเยอะนะครับในเขตสวรรค์หน้าด้านนู้นนะครับผม คิดว่านะเออนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็กิน อาหารกันไปก่อนนะครับงำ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 นะครับโอเคโอ้ใช้เป็น skill ใช้ <laughs> เป็น skill นะครับเอ้า ได้เชยโอเคแบบแป๊บหนึ่งครับ เฮ้ยอย่าเข้ามานายโอ้โห แป๊บหนึ่งเพื่อแป๊บหนึ่งครับผม cut คลิปมาตอนนี้เอ้ยผมขอ cut คลิปแล้วกันครับตอนเดินมันช่างน่าเบื่อเหลือเกินครับผมโอเคครับ ผม cut คลิปแล้วกันนะครับอ่า โอเคครับก็มาต่อกันเลยครับนะ ชึบชึบชึบแป๊บหนึ่งครับเราใส่ของนะครับต่อไปนี้ผมจะระวังให้มากกว่านี้นะครับ <laughs> รู้สึกว่ามันตกลงมาแล้วมันโดน damage ด้วยนะเอ้าก็ไม่โดนนี่หว่าทำไมเมื่อกี้มันโดนวะช่างมันครับ โอเคครับแปลว่าต่อจากนี้ผมจะระวัง ให้มากกว่านี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมเตรียมของนะครับ โอเคครับผมทิ้งพวกนี้ไปเถอะนะไม่ใช้แล้วนะครับ อ่าทิ้งไปสินะครับโอเคเดี๋ยวผมไปหาวัวดีกว่าครับผมเย่เอ้ยผิด skill แล้วเอ้ยยึบโอเค อ่ายังไงวัวเจอวัวแล้วครับแป๊บหนึ่งครับผมต้องไปไล่ฆ่าวัวครับหาหา part นี้มาฆ่าวัวครับผม นะมาฆ่าวัวก็จะมาตัดไม้สัก ฆ่าวัวสักสักครึ่ง part แล้วผมก็จะไปหาตัดไม้สักครึ่ง part นะโอเค นะผม อ่ะฮะวัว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 งะเฮ้ยผิด skill อีกแล้วเฮ้ย นั่นโดน damage ด้วยเว้ยเออช่างมันครับโอเคครับบัดดีวัวแป๊บนึงครับผมต้องเลื่อนนะครับให้ skill โศกมันใกล้ๆกับ skill เอ้ยใกล้ๆกับขวานของเรานะไม่ใช่ขวานสิ ใกล้ๆกับอาวุธของเรานะผมโอเคชิบมันจะได้สะดวกนะในการใช้ skill นะครับ นะ ชึบ ชึบ โอ้โหชึบอืมอืมตอนนี้โดริกิเรามีอยู่หนึ่งพันห้าสิบหกนะครับ <laughs> ยังไม่ได้ผมยังไม่ได้ไปเก็บเพิ่มเลยครับอืม โอเคครับผมอ่าโอ้ได้ได้เนื้อหมูเอ้ยได้เนื้อหมูมาเยอะเลยเว้ย อ่าเอาเนื้อวางไว้ตรงนี้โอเคครับตอนนี้เราก็มีเนื้ออยู่เยอะอยู่นะครับหรือเปล่าครับไม่รู้ไม่ทราบนะครับโอเค กระตุก <laughs> กระตุกเหลือเกินนะครับโอเคครับ หวัดดีหมูหวัดดีหมูเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรเนี่ยอ๋อหอยทากสื่อสารนะครับ เฮ้ยหวัดดีวัวไม่เจอกันนาน นะเนี่ยเออตกใจหวัดดีเพื่อน หวัดดีเพื่อนหวัดดีเพื่อนหวัดดีเพื่อนกิน แครอทไปก่อนนะครับผมโอเคครับ อ่ะได้เนื้อผมจะเอาเนื้อวัวไปสักสักยี่สิบชิ้นแล้วกันนะครับ น่าจะพอนะครับสำหรับเนื้อวัวประมาณสักยี่สิบชิ้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยววัวหมดนะครับเออวัวมันหมดมันก็เกิดใหม่ได้นี่หว่า <laughs> โอเคครับสวัสดีทหารเรือทหารเรือทหารทหารเรือทหารเรือโอ้โหอย่ามาสู้เรารู้จักปะเราคือมหาเทพนะครับ เทพอะไรครับไม่รู้ครับว้าวนะมหาเทพเกือบตกตาเลยครับ <laughs> แว่นเร็วเกินนะโอเคเอ้ยเอ้ย หวัดดีหวัดดีวัวหวัดดีวัว หวัดหวัดดีวัวหวัดไม่ดีใช่ไหมวัวเอ้ยโอเคครับตอนนี้เราเราได้เราก็ได้เนื้อครบแล้วนะครับตามที่เราต้องการแล้วนะครับโอเคเรากลับบ้านดีกว่านะครับกลับบ้านแล้วเราแล้วผมว่าจะไปหาตัดไม้มาเพิ่มนะครับโอเค เอาไม้เอ้ยขวานก็มีอยู่แล้วนี่หว่าโอเคนะครับเออเออโอ้โหเกือบเกือบเกือบ โอ้เกือบเกือบตกเลยเวียนตาหลายรอบแล้วครับใช้โซ่เนี่ยมันแว้นจริงนะครับแหมมันแหม แหมโอ้โห นักแว้นจริงครับโซ่เนี่ยมัน skill มันเป็น skill ที่จำเป็นดีนะเนี่ย เออนะปกติ มันเป็น skill ที่แบบ แว้นแรงเกินนะครับ แว้นเร็วเกินนะครับผมไม่เป็นไรครับ แหม มันแหม มันแหม โอ้โหเนี่ยมัน มันตรงม้าเนี่ยครับ หวัดดีม้า หวัดหวัดดีม้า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 โอเคครับเราไปหาตัดต้นไม้ดีกว่าเนี่ยครับซึ่งป่าอยู่แถวๆนี้นะครับผมอ่ะ โอเคครับ part นี้ก็เอาเป็นว่ามันมันก็มันก็ไม่ยาวนะ part นี้ผมเอาไปสั้นๆแล้วกันนะครับนะก็แค่ก็แค่มาหาตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้อ่าตัดต้นไม้เนี่ยเตรียมเนื้อเตรียมอาหารไปนะครับแล้ว part หน้าเราจะมาออกเรือเนี่ยผมแต่ part นี้เราก็มาหาเสบียงก่อนนะโอเค ตัดไม้กันครับสวัสดีหมูแม่ ทำไมเราอยากกินเนื้อนายเลยเพื่อนหมูใช่ไหม ใช่ไหมหมูเพื่อน โหทำไมหน้านายแอปเปิลจังเนี่ยโหรู้จักเปล่าแอปเปิลรู้จักเปล่า <laughs> เป็นไงครับเราเราเราเป็นคนดีครับเราไม่ฆ่าหมูนะครับ <laughs> โอเคทำไมตัวเกมมันกระตุกจังครับเนี่ย ไม่ <laughs> เป็นไรครับ part นี้ก็มันอาจจะกระตุกหน่อยครับเพราะว่าเพราะผมเปิดเปิดบางอย่างค้างไว้นะครับก็ต้องขออภัยมามาณที่นี้ด้วยนะครับผมเอ้ยนี่มันหมา ผมไม่ผมไม่มีกระดูกว่ะเอ้ยมีอยู่หนึ่งอันโอเคนะครับหวัดดีหมาขอเลี้ยงนายนะ น่าจะกลายเป็นหมาของเราชุบเย่ได้หมาด้วยครับเย่เย่กระตุกเย่เย่ โอเคครับผมเราก็ได้หมาแล้วนะครับตามมานี่ลูกนะลูกพ่อหมากินอะไรกินกระดูกหรือเปล่าครับ หมามันกินอะไรครับกินเนื้อหรือเปล่าครับกินกระดูกนะครับเราเอาเนื้อให้มันกินสิครับ หมากินเนื้อไหม เฮ้ยกินเนื้อว่ะโอเคครับ อ่า โอเคครับหมากินมานี่ไงเรามีหมาเลี้ยงนะครับ ตอนออกเรือเราก็จะเราก็จะมีหมามาเฝ้าบ้านแล้วนะครับโอ้โหสุดยอดครับเรามีหมาเฝ้าบ้านนะครับอ่าใช่ไหมเพื่อนใช่ไหมลูกใช่ไหมลูกนายกินเนื้อหมูไปโอ้หมามันมันมันอร่อยอยู่นะครับ โอเคครับผมก็ก็ปล่อยเขาไปนะครับแล้วก็มาตัดต้นไม้กันต่อนะครับดองเสบียงไว้นะครับโอเค ชิบชิบชิบอ่าเราได้ไม้มาโอ้โห ทำไมไม้เป็นอย่างนี้เนี่ย เออไม้แบ่งนะครับเออดีดีดีไม้แบ่ง โอเคครับช่างมันนะครับ อ่ะฮะ เฮ้ยผมก็ขุดไปเรื่อยๆนะขุดไปอย่างสบายๆนะครับผมเอาไปสักกองแล้วกันนะครับซึ่งซึ่งซึ่งจะวัดกองไงครับช่างมันนะครับโอเคครับเอาว่าขุดไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับจนได้ตามจนได้ตามตามที่ต้องการนะครับ หมาหมาที่ก็เห่าเลยเนี่ย เออเห่าเลยมากมายเพื่อน นั่นนั่นลูกนั่นลูกโหหมานี่กินจุดีนะเนี่ย <laughs> เราเราจะตั้งชื่อหมาว่าอะไรดีครับ ชื่ออะไรดีวะช่างมันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคิดแล้วกันนะครับอ่าเฮ้ยวัววัวสวัสดีวัวโอ้โหสวัสดีวัวไม่เจอกันนานเพิ่งเจอไปเมื่อกี้นี่หว่าลืม โอเคตัดไม้กันต่อนะครับ สบาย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 ไปนะครับผมอ่ะฮะ สวัสดีหมาลูกพ่อเย่เย่เรามีหมาเป็นลูกนะครับอ่า มีมีหมาเป็นเพื่อนดีกว่ามีเพื่อนเป็นหมานะครับอืมมันมันต่างไงมันต่างยังไงกันวะเนี่ย <laughs> เออมันต่างไงกันวะช่างมันนะครับโอเค แล้วก็ขุดขุดเอ้ยไม่ใช่ขุดตัดตัดต้นไม้กันไปต่อนะครับผมสบายสบายนะครับชิวๆนะครับเริ่มเงินแล้วครับโอเคหรือเปล่าวะ อืมเอาเป็นว่าผมตัดตัดจนมันจนมัน จนมันเกือบมืดแล้วกันนะครับถ้ามันใกล้มืดแล้วผมก็จะกลับบ้านนะครับโอเคครับ อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคครับก็ก็รู้สึกมันใกล้มืดแล้วนะครับ โอเคครับก็พระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้วนะครับโอเคผมกลับบ้านดีกว่าครับผมหมามันวาร์ปตามมาได้ใช่ไหมครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเคครับกลับบ้าน อื้อชึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคครับโอ้โหทหารเรือจังเลยสวัสดีทหารเรือเราอยากเก็บโดโดริกี่เพื่อนอุ้ยโอ้อุ้ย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 จะทำจะฆ่าหมาแล้วเหรออู้หมาหมาไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ <laughs> อุ้ยบ้าจะฆ่าหมาแล้วใครจะฆ่าหมาแล้วใครจะฆ่าหมาแล้วโอ้มาสายปืนมาสายปืนโอ้มันเยอะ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 เออมันเยอะมันเยอะไปหนึ่งมันไปหนึ่งไปหนึ่งเพื่อนยิง รีบเหรอเฮ้ยหมาหมา หมา ไม่หมา หมาหมา หมาอย่าทำหมาเราโอ้โหรักรักหมารักหมายิ่งกว่าชีวิตนะครับ ใช่ป่ะเพื่อน กินไปกินไปอ่าโอเคครับผมกลับบ้านดีกว่าครับ เออเอ้ยเกือบตาย เฮ้ยเหลือ เหลือเลือดอยู่สามหลอดเนี่ยครับผมไม่เป็นไรครับ เอ๊ะตัวอะไรวะน่ะ อ๋อเรือเรา <laughs> มองไกลๆนึกว่าตัวอะไร นะครับผมนี่อึ้งไปเลยครับ มองไกลนึกว่าตัวอะไรนี่เหวอเลยครับเคลียร์ มาซอมบี้เนี่ยครับ ผมไม่ได้ปักท็อตใกล้ๆบ้านว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฮึบฮึบโอเคเฮ้ยใจเย็นใจเย็น อ่า แป๊บนึงเฮ้ยมีซอมบี้สวัสดีซอมบี้สวัสดีซอมบี้สวัสดีซอมบี้แป๊บนึงเพิ่งนึงเพิ่งเฮ้ย skeleton ยิงหมาเรา skeleton skeleton อย่ายิงหมาเราสิ เอาแล้วหมาผมอ่ะเอานี่ไง ยังยังไม่ตายใช่ไหมไอ้ตูบเนี่ยเราตั้งชื่อหมาว่าว่าไอ้ตูบแล้วกันนะครับ โอเคครับคลิปนี้มันอาจจะแลกมันอาจอาจจะกระตุกอาจจะกระตุกกระตุกหน่อยแล้วกันนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับผมโอเคครับ อ่าฮะ ผมเก็บ อ่าเราได้ไม้มาโอเคครับได้ไม้มาเยอะพอพอสมควรเลยนะกันนะครับ อ่าฮะนอนก่อนครับ โอเคนะครับผม อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยว part นี้ก็จบกันแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแป๊บหนึ่งครับหมาเราอยู่ไหนครับจบกันกับหมาแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่า part นี้ก็จบกันแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ